เขาเคยทำอะไรให้เราประทับใจบ้าง
ไม่รู้วันนี้เพิ่งเจอครั้งแรก
จริงไหมเนี่ยครั้งแรกเลยอ่ะเราสองคนนี่เป็นอะไรกันครับ
ให้ให้เขาตอบ
เอา
คุยคุยกันอยู่
ชื่ออะไรเนี่ย
สวีทค่ะ
เราอะ
ซูโม่ครับ
ไอแต่ซูโม่นี่มันแบบว่าดุดันขึงขังมันไม่ค่อยหวานนะ
หวานอยู่
หวานจริงไหม
ต้องลองต้องลอง
สมมุติให้ลองเล่นมุกใส่เขาสักมุกหนึ่งเงี้ย
ชื่อจริงเธอชื่ออะไรอ่ะ
สุภาวิตา
เอาแค่ชื่อพอนะนามสกุลไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
นามสกุลเดี๋ยวมาใช้กับเรา
จะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนกูสักทีวัน
แล้วเราเขินไหมปกติแล้ว
ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยเหรออันไหนยืนจับมือกันดิเอาเอออ่ะแล้วยืนตรงนี้ เขินยัง
เขินแล้ว
เขินเขินเธอในใจยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดไปไกล
เขาเคยทำอะไรให้เราประทับใจบ้าง
ไม่รู้วันนี้เพิ่งเจอครั้งแรก
จริงไหมเนี่ยครั้งแรกเลยอ่ะคุยกันนานยัง
ประมาณสองสามอาทิตย์
ปกติเราเรียกแฟนว่าอะไร
เธอ
แล้วปกติตอนนี้เราเรียกเขาว่าอะไร
ไม่ก็คุยกันเป็นเพื่อนเธอไง
วันนี้มีขนมโปโกโร่ให้ด้วยครับทุกคนนี่นี่ครับเราไปเปิดวาร์ปหน่อย
ไอ จี เอส เอส ยู ดับเบิลยู อี อาร์ แอล แอล วาย
N X T T X K Y T ครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจะขอเขาเป็นแฟน
ไม่ดูก่อนไม่นานไม่นาน
ไม่นาน